สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าทูร์เคียนั้นได้ยื่นใบสมัครเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทูร์เคียทำเช่นนี้เนื่องจากความขัดแย้งที่ทูร์เคียซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกนาโต้กับบรรดาประเทศสมาชิกอื่นๆเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยูเครนโดยตั้งแต่ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเกิดขึ้นเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทูร์เคียก็ได้พยายามเรียกร้องให้หาทางออกทางการทูตด้านประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกันผู้นำของทูร์เคียเคยวิพากษ์วิจารณ์กลยุทธ์ของพันธมิตรในการให้การช่วยเหลือทางทหารแก่ยูเครนและก็ระบุด้วยว่าทูร์เคียจะไม่เข้าร่วมในสงครามครั้งนี้ทูร์เคียยังคงรักษาความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับรัสเซียแม้จะมีข้อขัดแย้งในยูเครนก็ตามโดยทางด้านเรเซป เทยิป เอร์โดกันเชื่อว่าชาติตะวันตกนั้นกำลังสูญเสียตำแหน่งศูนย์กลางทางภูมิรัฐศาสตร์จึงสนใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับผู้เล่นต่างๆของโลกที่มีหลายขั้วอำนาจนอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ทูร์เคียรู้สึกผิดหวังกับความพยายามที่จะเข้าร่วมสหภาพยุโรปที่ขาดความคืบหน้ามานานหลายสิบปีโดยทูร์เคียนั้นได้รับการประกาศให้เป็นประเทศผู้สมัครในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่รัฐสภายุโรปก็ได้ระงับการเจรจาเข้าร่วมกับทูร์เคียในปี สองพันสิบเก้า เนื่องจากกล่าวหาว่าทูร์เคียละเมิดสิทธิมนุษยชนและสำหรับประเด็นเรื่องการขยายความร่วมมือนี้อาจจะมีการพิจารณาในการประชุมสุดยอด BRICS จะจัดขึ้นในคาซานวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ซึ่งก็เป็นเมืองหนึ่งของรัสเซียในปีนี้รัสเซียนั้นเป็นเจ้าภาพนะครับสำหรับกลุ่ม BRICS นั้นก่อตั้งขึ้นในปี สองพันหก โดยบราซิล รัสเซีย อินเดีย และก็จีน ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด ก็มีแอฟริกาใต้เข้ามาร่วมด้วยจึงกลายเป็นกลุ่มประเทศ BRICS จากนั้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อียิปต์ อิหร่าน สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ซาอุดีอาระเบีย และเอธิโอเปีย ก็ได้กลายมาเป็นสมาชิกเต็มตัวของกลุ่ม โดยมีรัสเซียนั้นเป็นประธานของกลุ่มในปีนี้นะครับซึ่งการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ของทูร์เคียการยื่นข้อเสนอหรือว่าการยื่นใบสมัครนั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมานั้นทูร์เคียอยู่ในกลุ่มของนาโต้แต่ว่าก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าการพิจารณาใบสมัครนั้นจะเกิดขึ้นในการประชุมที่เมืองคาซานด้วยหรือไม่ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ก็ยังมีประเทศไทยนะครับที่ได้มีการยื่นใบสมัครแสดงความจำนงที่จะเข้าร่วมเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องของความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นณเวลานี้นั่นก็คือสองสมรภูมิก็คือชาติตะวันออกกับชาติตะวันตกแล้วก็ดูเหมือนว่าทูร์เคียนั้นยังคงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซียตอนนี้อาจจะต้องการที่จะเข้ามาร่วมกับฝั่งของรัสเซียนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ